เดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดในราศีมีนสุดยอดมากๆนะครับ โอกาสที่ท่านจะร่ำรวย โอกาสที่ท่านจะได้รับของขวัญพิเศษพิเศษ รับพรวิเศษ มั่นคงร่ำรวย เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ น่าอัศจรรย์มากๆ เริ่มปรากฏเข้ามาแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไร ไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีมีนครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีมีน ในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มต้นปีใหม่นะครับ เป็นเส้นทางของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขนะครับ แล้วก็เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ยังกรุณากดไลค์กดแชร์ และท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีมีนคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีมีนคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีมีนก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮัก แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดู หรือไม่ก็หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ การงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคทิศทางแนวทางชีวิตดีหรือไม่ดีมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนะครับ คือเรื่องของการงานแนวทางการงานอาชีพวิถีชีวิต ชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไร มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับ เป็น The World นะครับ The World คือโอกาส คือบรรยากาศ คือเขาเรียกว่าโลกใบใหม่ เปลี่ยนพศใหม่ เปลี่ยนวิถีชีวิตได้ โอกาสใหม่ๆก็กำลังจะหมุนเข้ามาสำหรับท่านที่เคยเจอปัญหาสำหรับที่เคยเจออุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง มีแนวโน้มที่จะพัฒนา มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับ งานดีขึ้น คนที่รอคอยงานจะได้งานทำ คนที่ทำอาชีพอยู่แล้วก็จะมีการพัฒนาขึ้น มีความรุ่งเรืองขึ้น มีงานใหม่ๆเข้ามา มีความเติบโต มีบรรยากาศที่ดีขึ้น รวมทั้งสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้ดีมากๆด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับ เราจะมาดูส่วนที่สองเป็นราชินี ถ้วยนะครับนี่ก็เป็นภาพของการงานที่เติมเต็มเข้ามาปัจจัยสี่ภายนอกสิ่งแวดล้อมบรรยากาศต่างๆเกี่ยวกับการงานดีมากๆนะครับนี่คือความมั่นคงที่เห็นได้ชัดด้วยสายตาเป็นรูปธรรมที่ปรากฏขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับ นอกเหนือจากงานที่เปลี่ยนแปลงแล้วยังมีโชคลาภมีดวงวิเศษวิเศษเข้ามาด้วยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมากมีโอกาสที่จะได้พบกับเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อในเส้นทางของการงานรวมทั้งวิถีชีวิตด้วยนะครับโอกาสของท่านจะพบสิ่งที่ดีพลิกชีวิตได้พบกับความสำเร็จพบกับความมั่นคงร่ำรวยขึ้นมาด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีมีนครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สองคือเรื่องของการเงินแนวทางการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเก้า ดาบก่อนนะครับเก้าดาบคือสถานการณ์เหตุการณ์บรรยากาศรอบๆตัวนะครับท่านอาจจะมีความเครียดมีความกังวลอยู่กับเหตุการณ์บางอย่างซึ่งเป็นเรื่องของรายได้เรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่ส่งผลกระทบต่อทางด้านจิตใจรวมทั้งมีความทุกข์มีความกังวลอยู่ในช่วง แรกๆของเดือนนะครับท่านอาจจะเจอปัญหาในรูปแบบนี้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการเงินนะครับเป็นแปด ถ้วยนะครับแปดถ้วยคือการก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆได้นะครับโดยเฉพาะปัญหาของการเงินท่านที่เจออุปสรรคท่านที่เจอความยุ่งยากภาระหนี้สินนู่นนี่นั่นเข้ามามันเข้ามาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับกำลังเครียดอยู่พอดีท่านจะสามารถก้าวพ้นจากจุดนั้นไปได้มีวิธีการมีแนวทางมีสิ่งดีๆเข้ามาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง ท่านให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของการเงินที่มีปัญหานะครับแก้ไขปัญหาได้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามเป็น justice เป็นเรื่องของความถูกต้องเหมาะสมสิ่งใดที่ดีสิ่งใดที่ท่านรอคอยสิ่งที่เราเรียกว่าความยุติธรรมท่านสามารถที่จะได้รับโอกาสในสิ่งนั้นนะครับพี่น้องชาวราศีมีนโดยเฉพาะเรื่องของการเงินดีมากได้รับความสมหวังในสิ่งที่ท่านรอคอยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สามคือเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาวราศีมีนเส้นทางความรักเป็นอย่างไรชีวิตดีๆอยู่แล้วนะครับความรักจะดีตามมาด้วยหรือไม่เรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นหนึ่ง ไม้เท้านะครับหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นที่ดี พอมาอยู่ในเรื่องของความรักนั่นหมายความว่าชาวราศีมีนคนที่รอคอยความรักคนที่รอคอยคนรัก ที่อยู่ห่างไกลกันที่อยู่กันคนละที่ ในช่วงเดือนมกราคมก็เป็นโอกาสดีที่ความรักจะมาอยู่ในจุดที่ลงตัวแล้วก็เริ่มต้นขึ้นใหม่ได้ดีมากๆด้วยนะครับคนรอคอยความรักจะสมหวังคนที่ต้องการมีความรักก็มีโอกาสดีเข้ามาในช่วงนี้นะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสี่เหรียญนะครับเป็นเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองทำบรรยากาศดีๆภายในครอบครัวเรื่องของทรัพย์สินรายได้การบริหารการจัดการที่ดี ก็จะส่งผลให้มีความรักมีเงินมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีการลงทุนมีการวางแผนที่ดีในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสองไม้เท้านะครับคนที่รอคอยความรักนะครับอาจจะอยู่ไกลๆกันนะครับท่านมีแนวโน้มที่ดีขึ้นมาในการที่จะความรักกลับมาการติดต่อข้อสัญญาการตกลงรวมทั้งคนที่มีความรักกับชาวต่างชาติก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอกันคุยกันเข้าใจกันได้ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องของทิศทางแนวทางอุปสรรคหรือว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆสำหรับพี่น้องชาวราศีมีนเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสองถ้วยนะครับสองถ้วยคือความสมหวังในเรื่องของความรักนะครับยังพูดอยู่ที่ความรักเหมือนเดิมความสมหวังมาแล้วนะครับคนที่รอคอยความรักดีนะครับเข้าใจซึ่งกันและกันอาจจะมีงานเลี้ยงงานแต่งอะไรที่ดีๆเข้ามาในช่วงเดือนมกราคมนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นราชาดาบนะครับพูดถึงเรื่องอุปสรรควิถีชีวิตนะครับซึ่งก็คงมีนะครับตามที่เราคุยกันมาไม่ใช่ว่าไม่มีไม่ใช่ว่าชีวิตจะราบเรียบสม่ำเสมอหรือว่าพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับท่านอาจจะมีปัญหาต้องจัดการต้องแก้ไขต้องดูแลเป็นพิเศษอยู่เหมือนกัน แต่ด้วยพลังด้านที่ดีพลังด้านที่เป็นบวกความคิดสติปัญญาความรู้ความสามารถก็จะเกิดขึ้นมาจะส่งผลให้ชาวราศีมีนสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะครับนี้เป็นจุดเด่นมีอุปสรรคแต่ว่าสามารถแก้ไขผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นไพ่พระสังฆราชนะครับนี่ก็จุดดีมากผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมให้ข้อแนะนำแนวทางรวมทั้งสิ่งดีๆสิ่งที่เราเรียกว่าบุญกุศลผลบุญทั้งหลายทั้งปวงเรื่องของการที่เราจะได้รับเข้ามาในช่วงเวลานี้ก็จะพบเส้นทางเดินที่ดีที่มั่นคงขึ้นทุกครั้งที่เราเจอปัญหาเราเจออุปสรรคก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยบุญวาสนาด้วยจะส่งผลให้ชาวราศีมีนพบทางเดินที่ดีขึ้นแก้ไขปัญหาได้นะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่ สิบสาม เพื่อเป็นการประกอบคำพยากรณ์สำหรับพี่น้องชาวราศีมีนนะครับเป็น Justice นะครับเป็นวันดีๆวันที่สิ้นสุดการรอคอยเป็นเรื่องของพรวิเศษเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะส่งผลให้ชาวราศีมีนผ่านพ้นอุปสรรคแก้ไขปัญหาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักรวมทั้งสุขภาพด้วยนะครับมี สิ่งที่ดีเกิดขึ้นมาได้อธิษฐานได้นะครับเขาเรียกว่าวันดีๆวันสิ้นสุดการรอคอยจะสมหวังสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีมีนนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีมีนในเดือน มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมีโอกาสใหม่บรรยากาศใหม่ๆเขาเรียกว่าโลกใบใหม่สดใสกว่าใบเดิมผ่านพ้นอุปสรรคได้แก้ไขปัญหาวิกฤตได้ในเส้นทางของการงานจะเติบโตมั่นคงขึ้นเปลี่ยนแปลงและดีขึ้นคนที่รอคอยงานจะมีงานเข้ามาและงานที่ทำอยู่แล้วก็จะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงมีการทำสัญญามีการเจรจาธุรกิจใหม่ๆเข้ามาสร้างความมั่นคงต่อไปพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองและก็จะมีความรุ่งเรืองโดยเฉพาะเรื่องของทรัพย์สินรายได้จะเติบโตต่อมาด้วยความมั่นคงคนที่รอคอยเงินจะสมหวังคนที่เจอปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการเงินมีโอกาสในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ผ่านพ้นจากจุดนั้นได้และพบกับความมั่นคงร่ำรวยสิ่งใดที่รอถูกต้องเหมาะสมยุติธรรมพี่น้องชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะได้รับในสิ่งนั้นแบบเต็มๆนะครับส่วนเรื่องของความรักก็มีโอกาสในการเริ่มต้นความรักได้สบายๆนะครับสำหรับคนที่รอคอยความรักไม่ว่าคนรักของท่านจะอยู่ห่างไกลกันคนละทิศคนละประเทศมีโอกาสที่จะหวนกลับมาเจอกันในช่วงเดือน มกราคมนี้ด้วยนะครับ ทุกอย่างกำลังจะเดินหน้าต่อไปสู่จุดที่ดีขึ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงจะสามารถสะสางแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้นะครับไม่ว่าจะด้วยอานิสงส์ของบุญกุศลด้วยครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่คนที่มีความรู้หรือว่าผู้ที่คอยชี้แนะแนวทางให้ท่านผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้แล้วพบเส้นทางที่ดีขึ้นนะครับอธิษฐานได้มีพรพิเศษพิเศษเข้ามาในช่วงเดือนมกราคมท่านจะพบชีวิตที่ดีขึ้นร่ำรวยมีความรักที่สมหวังลงตัวมากๆนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีมีนครับ เอาละครับวันนี้มหากพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีมีนในช่วงเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาครบทุกเรื่องนะครับการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขนะครับก็เป็นการพยากรณ์ดวง ในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือไม่ก็หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับ เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านทุกคนที่มีโอกาสเข้ามาดูคลิปของหมอฮักนะครับขอให้พบกับสิ่งที่ดีๆร่ำรวยฉลองปีใหม่ด้วยความมั่นใจมีความสุขมีความสมหวังมีความมั่นคงผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างได้แล้วก็ขอให้รวยมากๆมีความสมหวังมีความรุ่งเรืองในทุกเรื่องและที่สำคัญก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ